สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนูสิพามาเฮ็ดพล่าเพกาหรือว่ายำหมากลิ้นฟ้าบ้านเฮาค่ะ ส่วนหลายหนูก็เห็นเพิ่นเอามากินกับป่นกับแจ่วกับลาบกับก้อยค่ะ รสชาติก็สิขมอำลำ มีกลิ่นเฉพาะโตจ้ะ เพกาก็ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ รักษาได้หลายอย่างเลยค่ะ ใส่ตั้งแต่ราก เปลือก แล้วก็ยอดอ่อน แล้วก็ฝักอ่อน ฝักแก่ ก็เป็นยาได้หมดทุกส่วน หมดทั้งต้นเลยจ้ะพี่น้อง ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรที่ดีเนาะค่ะเนาะ ผักอ่อน ฝักอ่อนๆแบบนี้จ้ะ นุชก็สิเอามาเผาก่อน ก่อนที่สิเอาไปเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิเอาไปกินก็เผาก่อนค่ะ เผาจนไหม้จั่งซี้แล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็นุชก็สิเอาไปล้างค่ะ แล้วก็หูด เพิ่นก็สิหูดเปลือกออกได้ง่ายๆเลยค่ะ
แม่ปิ้งลูกชิ้นให้หนู
ล้างดีๆ หูดเปลือกออกได้ง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ฝักอ่อนๆแบบนี้เด้อค่ะเด้อ มีเทิงวิตามินซีสูง วิตามินเอ แคลเซียม ฟอสฟอรัส โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เส้นใยจ้ะพี่น้อง ส่วนเรื่องวิตามินซีนี่คือว่าสูงแบบสูงกว่าผักอื่นๆหลายเท่าเลยเด้อค่ะเด้อ สูงกว่าผักตำลึง สูงกว่าบักส้มเขียวหวานต่างหากค่ะพี่น้อง กินได้ทั้งยอดอ่อน ยอดอ่อนนุชก็เคยเอามาเผา ย่างไฟอ่อน ย่างไฟอ่อนๆ แล้วก็เอามากินกับป่นค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง สิบ่ค่อยขมท่อหมากมันปานใดค่ะพี่น้อง สรรพคุณของเพิ่นก็หลายค่ะ อันนี้นุชพอเผาล้างแล้วแล้ว นุชก็สิเอามาซอยบางๆจั่งซี้จ้ะพี่น้อง พูดถึงเรื่องอันสรรพคุณเนาะจ้ะเนาะ ก็ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ชะลอการเกิดริ้วรอยค่ะ เรียกว่าชะลอวัยนั่นเองนะคะ บำรุงสายตา ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง บำรุงธาตุนะคะ เจริญอาหาร ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ขับเสมหะ แก้ไอจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเป็นหวัดเป็นไอฤดูนี้หั้น กินแก้ไอได้ค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เอามากินเบิ่งเลยค่ะ ช่วยขับลมนะคะ แบบนี้ก็ นุชก็สิเอาเกลือโรยค่ะ พอเฮาหั่นแล้ว นุชก็สิเอาเกลือโรยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็คั้นเอาน้ำขมเพิ่นออกจักหน่อยค่ะ ผู้ใดมักขมๆเลยก็บ่ต้องคั้นก็ได้ค่ะพี่น้อง ลาบไปเลย พล่าไปเลยค่ะ แต่ว่านุชสิคั้นออกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ พล่าใส่หมูย่างจั่งซี้เด้อพี่น้อง ติดมันแหน่จักหน่อยจั่งแซ่บค่ะ ย่างหอมๆเลยแบบนี้ค่ะ บีบน้ำออกแล้วก็สิได้ไปจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังสิขมอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ขมน้อยลงค่ะ พอเราใส่บักนาวแล้วความขมก็สิลดลงไปอีกเด้อจ้ะเด้อ มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ข้อควรระวังเนาะค่ะเนาะ สำหรับเพกา มีอย่างเดียวก็คือว่า สำหรับสตรีมีครรภ์ค่ะ ผู้ใดที่กำลังตั้งครรภ์ตั้งท้องอยู่ บอกกันเตือนกันเด้อค่ะเด้อว่า ห้ามค่ะ ห้ามกิน ห้ามสตรีมีครรภ์รับประทานค่ะ เพราะว่ามัน ลูกเพกาเนี่ย รสชาติฝักอ่อนของเขานะคะ มีฤทธิ์ร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลย แค่เรากินเราก็จะรู้สึกแล้วนะคะ ว่ามันเผ็ดร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสตรีมีครรภ์บ่ควรรับประทานค่ะ เพราะว่าอาจสิทำให้แท้งได้ค่ะ ซอยหมูแล้ว หั่นหมูแล้วก็โรยข้าวคั่วเด้อจ้า ข้าวคั่ว ผงชูรสจ้า นัวหลายใส่หลาย นัวหน่อยก็ใส่หน่อยจ้า บักพริกผงค่ะ บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะเด้อ บักพริกผง เพราะว่าเพกาเพิ่นก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะ เราก็ใส่แค่น้อยๆ เพราะว่าใส่เผ็ดเติมเข้าไปอีกก็สิร้อนท้องเข้าไปอีกจ้า ใส่น้ำปลาแดกค่ะ ว่าพื้นสรรพคุณเพิ่นนี่ หลายอีหลีพี่น้อง กินดีเด้อผักอันนี้เด้อจ้า นี่ค่ะ บีบบักนาวใส่ค่ะ แล้วก็โรยผักชีต้นหอมใส่เลยค่ะ ก็สิเห็นแค่ นุชก็สิเห็นแต่ภาคอีสานเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าพากันกินหมากลิ้นฟ้า ภาคกลางนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นปานใดค่ะ เอามือยำเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ถุงมือดีๆ เอามือยำเลยค่ะ มันจั่งเข้าเนื้อเข้าหนังกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ หอมขนาดพี่น้อง ซิมรสชาติแล้ว แล้วก็ตักใส่ แซ่บแล้วก็ตักใส่จานเลยจ้ะ เสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ แซ่บขนาดเลยเด้อพี่น้อง พล่าเพกาใส่หมูย่างค่ะ ขมพอดีพอดี เอาข้าวเหนียวมาต้วยบัดนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ค่ะ นุชก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามจ้า